ออกแล้วป้านะไหม
อยู่ไหน
อยู่ในตู้
ได้น้องแล้ว
อยู่กับชุด
ยังจับน้องเลย
นี่เปลี่ยนชุดได้เลยคนนี้ก็เปลี่ยนชุดได้ ใส่เสื้อใส่หมวกใส่ได้เลย ให้ยายทำให้ยายทำ
จับไม่จับ จับเร็ว
อย่าโดนน้องมือนะแม่ยัง
เมื่อกี้น้องหาย
เองต้องลบไปอาบน้ำเปลี่ยนปลาก่อนไหม
รอบเลย
นี่
ไปกินใจมากแต่เดี๋ยวจะได้เรียน
เอากลับบ้านได้เลยไหม
ไม่กลับไม่ได้ก่อนเดี๋ยวดูน้องดิ
ตามผมปิด
เดี๋ยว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 กินเลยกินเลย
อย่าจับที่หัว
ตลก ยังไม่ถึงขาตรงนี้เลย